สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าแฟนคลับต่างก็ลุ้นความสัมพันธ์ของแน็กชาลีและจีกามิน ที่หลังจากเดินทางกลับมาประเทศไทยเป็นครั้งที่ 3 เพื่อศึกษาว่าชาลีกับกามินจะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปในทิศทางใด และล่าสุดแน็กชาลีก็ได้มีโอกาสได้ออกงานอีเวนต์ซึ่งก็ไม่พลาดที่จะถูกถามถึงเรื่องราวความสัมพันธ์กับกามิน หลังจากกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง โดยแน็กชาลีบอกว่าตั้งแต่กามินกลับมาประเทศไทยครั้งนี้ก็ดีขึ้น ได้พูดคุยกันมากขึ้น เปิดใจให้กันและกันมากขึ้น ที่เคยมีปัญหาเรื่องไม่ตอบแชทก็เป็นปัญหาบางช่วงที่เราเจอกัน แต่ตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้ว ความสัมพันธ์ในตอนนี้รู้สึกว่าจริงใจกันมากขึ้น และชาลียังบอกอีกว่ากามินเขาเป็นคนไม่ชอบออกไปไหน เวลาผมทำงานแบบนี้ ผมก็จะมาทั้งวัน กลัวเขาเบื่อ ก็บอกให้เขาออกไปข้างนอกบ้าง แต่เขาชอบอยู่บ้านจริงๆ บางครั้งก็ออกไปเจอคนเยอะ แล้วเขาไม่ใช่คนที่จะต้องไปช้อปปิ้ง ถ้าจะออกไปก็ชอบไปซื้อกาแฟมากกว่า การมาไทยครั้งนี้ของกามิน เราก็มีการวางแผนระยะยาวไว้ แล้วในเรื่องของคิวงานก็ยอมรับว่าเยอะเลยทีเดียว อย่างที่บอกว่าโอกาสที่เข้ามาไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถ้ามีก็ต้องรีบรับไว้ และเมื่อถามว่าครั้งหน้าถ้ากามินกลับเกาหลีจะกลับไปด้วยไหม ชาลีบอกว่าก็ยังบอกไม่ได้ เอาจริงๆ เขาอยู่ที่นั่นมาทั้งชีวิตแล้ว ถ้าผมจะไปเกาหลีจะไปตอนไหนก็ได้ เราก็มีคุยกันเรื่องไปเที่ยวต่างที่กันบ้าง ที่กามินอยากไปที่สุด ผมว่าน่าจะเป็นดูไบนะ มีคุยกันไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะไปตอนไหน สถานะในตอนนี้เมื่อก่อนผมถามบ่อย จนตอนนี้ผมเลิกถามแล้ว แต่ถ้าใครติดตามก็จะเห็นถึงความสัมพันธ์ของเรา ซึ่งมันก็ชัดเจน ผมไม่อยากจะไปเร่งถามจากเขาเยอะ แต่สำหรับผมเขาคือแฟนผมครับ เรียกแฟนได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกผมว่าอะไร ยังไม่ได้ยินว่าแฟนหรือที่รัก เอาเป็นว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเดิม แต่ตอนนี้แฮปปี้ดีครับ เรียกได้ว่าเรื่องความรักก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติกันนะคะ ตอนนี้ก็น่ารักมากๆแล้ว และสำหรับในงานอีเวนต์วันนี้ก็มีแฟนคลับของเราตาดีมากๆ เห็นสาวแต่งตัวคล้ายกับกามิน ยืนให้กำลังใจชาลีอยู่ห่างๆ และก็มีบางช่วงที่โบกมือให้กับน้องอาเธอร์ด้วย และชาลีเองก็มีอาการแปลกๆ ทำให้หลายคนก็สงสัยว่าน่าจะเป็นนายหญิงตามมาให้กำลังใจท่านแม่ทัพของเราแน่ๆ เพราะวันนี้ก็ยังไม่เห็นนายหญิงกามินขึ้นไลฟ์เลยเหมือนกัน เอาเป็นว่าจะใช่นายหญิงกามินของเราไปคุมท่านแม่ทัพหรือเปล่า ก็คงต้องรอถามกันในไลฟ์นะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากมีตรงไหนผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ